ผัวมันมักลิ้นมักเที่ยวแบบนี้นะเพิ่นบ่เฮ็ดบ่สร้างน้องก็เลยว่า
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็ได้พา FC มาหาสาวแม่ฮ้างลูกติดอีกคือเก่าเนาะเนาะ ก็คือน้องตะวันนั่นแหละก็หลายๆช่องมาถ่ายแล้วแต่ว่า บ่เสือมาเทื่อนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะถือว่าก็สิได้เข้าไปสอบถามน้องเพิ่น ประวัตินั่นแหละเนาะหรือว่าถามข่าวๆทางน้องเพิ่นกับพร้อมทีมงานกับ2-3คนก็สิได้เข้าถามพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้บ่เสิร์ชก็ได้มาฮอดนาน้องหรือว่าเฮือนของน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะ ปัจจุบันนี้ก็สิได้ น้องเพิ่นก็สิได้นั่งรอท่าแล้วก็สิได้เข้าไปสอบถามน้องเพิ่นไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ฝาก FC ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เจ้าสบายดี
โดยสบายดี
ทางเฮาก็ได้มาฮอดเฮือนซานของน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยผู้ใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามก็ อยากขออนุญาตบาดคำถามชื่อเสียงเรียงนามของน้องชื่อจังไดเนาะ
น้องสิตะวัน
โดย อยู่เฮือนจักคนเนาะขออนุญาตถาม
สี่คน
อายุจักปีเลยล่ะ
25 ปี
โอ้25 ปีเนาะ อยู่ในครอบครัวนี่อยู่ร่วมกันจักคนล่ะ
สี่คน
โอ้สี่คนเนาะ
โดย
อันน้องเองนี่เป็นลูกผู้ที่เท่าไหร่จ้ะ
ลูกหล่า
เป็นลูกหลานเนาะ
โดย
ลูกหลานแต่ว่าไป
ลูกหลา
เออ
มีเอื้อยมีอ้ายบ่คือว่า
มีอ้ายสามมีเอื้อยคนหนึ่ง
ตอนนี้เพิ่นไปสร้างครอบครัวอยู่แถวใดเพิ่นไปหาเงินบ่หรือว่าจังใด
ไปสร้างครอบครัวไปแล้ว
อ๋อเหลือแต่น้องเนาะอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
แม่น
โอ้เบิ่งพ่อแม่แล้วมีแต่น้องนี่
โดยเพิ่นก็
อ๋อ
โดนๆเพิ่นก็มาอยู่อ้ายบ้านไกล
อืม
โดย คืออยากขอถามเนาะน้องนี่ แบบ ยังเป็นโสดหรือบ่หรือว่ามีครอบครัวสร้างครอบครัวหรือบ่
เคยสร้างมาเทื่อหนึ่งแล้ว
โดย และเป็นจังไดเลิกลากันบ่หรือว่าจังได
แม่นเลิกลากัน
เป็นหยังคือเลิกลากันมีสาเหตุ แบบใด
มันบ่เข้าใจกันมันผิดเถียงกันหลายเพิ่นแบบ ผัวมันมักลิ้นมักเที่ยวแบบนี้นะเพิ่นบ่เฮ็ดบ่สร้างน้องก็เลยว่าอย่า
อ๋อ
โดย
ก็ต่างคนต่างไป
เลิกกันนี้ได้โดนนะบ่
โดนแล้ว3-4 ปีแล้ว
อ๋อ หลังจากเลิกกัน กับมัน ผัวแล้วอัน มีผู้คุยผู้หยังนะบ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็มีอยู่มี FC หั้นแหละ
อืม
ปัจจุบันนี้มีคนคุยแล้ว
โดย
อันขอโทษแต่ไป FC ทางใดซะเนาะ
มีแต่ทางฝั่งไทย
โอ้
อ๋อทางฝั่งไทยเนาะ
FC ทางฝั่งไทย
หนุ่มไทยว่าง่ายๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิได้มาเยี่ยมมายามอยู่บ่
โดยเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่
อ๋อ
โอ้ถือว่ามีแผนว่าสิมาลิ้นนำแหล้วเนาะ
โดย
โอ้จักหน่อยก็ได้
นัดมื้อกันแล้วบ่ถ้าน้องนี่รีบไปเด้อ
น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าแท้บ่หรือว่าเว้าเล่น
โอ้หากเพิ่นว่าสิมา
อืม
โดยเพิ่นก็เว้าไปว่าสิมาอยู่
เยี่ยมยามอยู่เนาะ โอ้
อืม
โดย อันขอโทษนำคือสามีผู้เลิกลากันนี่เป็นคนไทยไสซะเนาะ
เป็นคนท่าแขก
โอ้เป็นคนท่าแขก
อ๋อ โอเคเนาะ
โดย
ถือว่าเลิกลากันนี่ก็2-3 ปีแล้วเนาะ
โดยแต่ปี
อืม
2019
มีลูกนำกันน่ะบ่
มีลูกคนหนึ่ง
อ๋อ
ถือว่าลูกนี่อยู่นำน้องบ่
โดยอยู่นำน้อง
อืม จักปีแล้วลูกน่ะ
ลูกก็6 ปี
โอ้ลูก6 ปีผู้ดีเป็นแพงเด้ <laughs> ผู้ดีเป็นตาฮักตาแพงเนาะ
โดย
คือลูกผู้อยู่นำเจ้านี่เพิ่นก็ช่วยดูแลอยู่บ่หรือบ่ได้นี่
บ่ตั้งแต่เลิกกันแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาสนเลย
อ๋อ
โอ้ ตั้งแต่เลิกหรือว่า
ถือว่า
หย่ากันแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาใกล้มายามเลยเนาะ
โดย
บ่ได้ส่งเงินส่งหยังมาให้
คิด
บ่
ค่าข้าวต้มขนมลูกเลยเนาะ
โดย
เออคือลูกสาวนี่ก็ไปโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่
เพิ่นบ่ได้ส่ง ไป
เออเรียนอยู่ปหยังแล้ว
ป.2
อ๋อป.2เนาะ
เห็นอยู่ห้องป.2เห็นได้จ้ะน้องคือว่าเฮือนน้องคือว่าไกลบ้านนี่ได้ไปส่งบ่คือไปได้
แม่นไปส่ง
โอ
อื้ ม ทั้งน้องตะวันเองบ่ไปส่ง
แม่น
ขี่รถจักรไปรับไปส่งเด้เนาะ
โดย
ตอนเที่ยงก็ไปรับบ่
แม่น
อืม
บางมื้อคันน้องคาเวียกก็เพิ่นออกมาเอง
อืม
ออกมาเอง
โดย
โอ้คือไปหับนี่เช้าเที่ยงแลงหรือบ่ไปหับนี่
แม่น
คิดว่าถือข้าวถือน้ำไปกินตอนแรกแล้วไปหับบ่แม่นเนาะ
โดย แต่
เข้าโรงเรียนอยู่บ้านเรานี่บ่
โดย มีแต่พาเลิกเที่ยงแล้วเพิ่นก็เมือไผเมือลาวเลย
อืม
โอ้ คือว่าน้องเพิ่นคือลูกน้องน้องก็ต้องได้มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือน
แม่น
โดย
หรือว่า กี้อ้ายคิดว่า ให้น้องขี่รถถีบอิหยังไปเองบ่แม่นเนาะ
โดยเพิ่นขี่ยังบ่ได้รถถีบ
เออตอนนี้ยังน้อยนะเราก็เป็นห่วงเนาะน้อง
แม่นย้านล้มย้านหยัง
เออ ว่าทางก็โอ้ยถ้าขี่ รถจักรมาก็นี่โอ้ถือว่าทางยากเติบเดะ
แม่นยากอยู่
เนาะ
แม่น
เออ
ถ้าเป็นยามฝนแห้งบ่แห้งเว้าเนาะ
โดย ยามฝนไปบ่ได้เลยมีแต่ย่าง
อืม
กับรถไถ
อืม
อันคือน้องมาอยู่นำกันกับพ่อกับแม่ไผจะพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซะเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเลยตั้งแต่เลิกกับผัวเก่าแล้ว
โอ
เอ้อ
ตั้งแต่เลิกกับผัวเลิกกับสามีนี่นานี่บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
แม่น
ครับ
หักนานี่มีอยู่คือกัน
มีอยู่
อืมมีข้าวน้ำซ้ำปลาได้กินอยู่ไสบัดนี้
ซื้อกิน
ซื้อกินเนาะ
ข้าวน้ำก็มีแต่ซื้อกินเนาะ
โดย
หากนาก็มีบ่ซั่นเนาะ
แม่น
หากให้คนอื่นเฮ็ดบ่คือแบบใด
โดยให้อ้ายเฮ็ด
โอ้อ้ายคิงๆนี่นะเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งให้เราอยู่เนาะหรือแบบใด
โดยเพิ่นก็แบ่งให้อยู่
แต่ก็ต้องได้ซื้อนำหั้นแหละเนาะ
แม่น
โอ้โดย บัดเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็แบ่งข้าวแบ่งหยังให้แม่นบ่
โดยแบ่งให้อยู่
เออ ก็ถือว่า เนาะครอบครัวก็ถือว่า <laughs> อยู่ได้เนาะ ได้ซื้อข้าวกิน
คือว่ายังขาดผู้นำเนาะ
โดย
คือว่าขาดเสาหลักก็ว่าได้เนาะ
แม่น คือว่าคืออยู่กับคือพ่อที่ฉันนะเพิ่นได้อายุจักปีแหละ
พ่อ80ปลาย
โอ้โดยถือว่าเฮ็ดนาบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
แบบหูตาเพิ่นก็ อยากหมวกมัวๆแนมอยากเห็นแหน่เนาะ
แม่นเพิ่นก็บ่อยากเห็นบ่อยากแจ้งปานใดแหละ
ว่าย่างเข้ามาชีวิตก็เห็นพ่อเพิ่นนั้นใส่แว่นตาว่าแนมไปทางนอกก็เห็นนั่น
แม่นเพิ่นเหลื่อมตาเพิ่นเลย
เหลื่อมตาว่าหั้นนะก็โอ้
ขออยากคือฮู้กับ FC นี่ดนแล้วบ่น้องเกินได้
ก็โดนแล้วอ้ายมันมาเรื่อยๆนะทั้งคนเก่าคนใหม่
ลมกับเพิ่นนี่ก็ ลักษณะแบบเพิ่นก็จริงเพิ่นจริงใจกับเราอยู่บ่ถ้าเพิ่นลมเพิ่นเว้า
บ่มีแต่ลมแบบในฐานะ FC เพิ่นก็ถามข่าวคราวแบบนี้แหละ
เออ
โอ้คิดว่าเป็น
โดย
โอ้
แบบรู้จักกันแบบในฐานะแบบ
อืม
เป็นคนพิเศษหยังบ่แม่นเนาะ
โดยบ่แม่น
ถือว่าเป็นคนลึงเคยถามข่าวคราวกันธรรมดา
แม่น
ถ้าสมมุติว่านี่อันนี้ขออนุญาตถามไว้เนาะเอาคำไผ
โดย
ถ้าเป็น FC ของทีมงานเฮาสิลมสิคุยนี่ก็โพสต์แจกเฟซได้อยู่บ่ซั่นเนาะ
โดยก็ได้
โอ้ คิดว่าแบบเปิดลิขสิทธิ์ไปจังไว้บ่แม่นเนาะ ยังแจกได้อยู่เนาะยังแจกได้คุยได้คือเก่าเนาะ
คุยได้ โดย แม่น
โอ้
บางเทื่อเราบ่ได้คุยดูใจกันไปเนาะบางเทื่อ
โดย
เว้าบ่ได้เดะ ถูกใจถูกคอกันเบิดเนาะ ขนาดไปไสนิ่งไสแนนก็แม่นได
โดย
อืม
ถือว่าปัจจุบันนี้นะไร่นาตะกร้านี่มีแต่ว่าบ่มีผู้นำที่จะพาเฮ็ดเนาะ
โดย แม่น
โอ้ ถือว่า FC ทางฝั่งลาวเรานี่ก็มีคุยอยู่บ่เนาะคือแบบใด
ก็มีอยู่ละคนสองคน
โอ้ แต่เพิ่นก็เป็นคนไกลคือกันนั่นแหละเนาะ
แม่น
คือ ผู้ลมผู้คุยตาเพิ่นจักได้ไปอยู่ทางพุ่นเด้อซะเนาะ ไปสิลมสิคุยได้อยู่
แม่นไปบ่ได้ ไปบ่ได้
โอ้ไปบ่ได้เนาะ
อืม
โดย
โอ้
เพราะว่าบ่มีผู้อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ ทางน้องเพิ่น
โดย
บ่มีอยู่พ่อแม่คันสิไปก็เป็นห่วงพ่อห่วงแม่ให้
โอ้
พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
มีเบิ่งมีผู้เบิ่งพ่อแม่เนาะ
โดย
เฒ่าแล้ว
หมายความว่าน้องนี่คือลูกผู้ที่ต้องดูแลพ่อแม่
โดย
โอ้ คือเอื้อยอ้ายฉันเพิ่นก็เอาทางครอบครัวคนทางไกลบ่คือแบบใด
แม่น คนทางไกล คนนอกบ้านเบิด
โอ้คนนอกบ้านเบิด
อันมีผู้มาสร้างมาสาก็มีแต่ เอามาแล้วก็มาดูแลพ่อแม่ไปเนาะ
โดย
เอามาอยู่เรือนว่าซั่นซะก็บ่ภาษาบ้านเราก็เนาะ
โดย
มาสร้างมาสาอยู่พี่แล้วอะ
ถ้าเป็นคนลาวลมสิคุยก็ได้คือกันเนาะน้องเนาะ
ได้
โอ้
อืม
ยันว่ามีแบบโฟกัสเฉพาะแต่คนทางคุณบ่แม่นเนาะ
โดย บ่แม่นดอก
ที่ว่าทาง FC ทางลาวก็
มีสิท
ถ้า มีสิทธิ์คุยกัน
ธิ์คุยได้คือกัน
โดย FC ทางบ่าวคำไผก็ถ้าว่าสนใจน้องเพิ่นก็ ทักมาได้คุยมาได้
โดย
โดย
ทักมาหาบ่าวกับไผได้บ่าวไผก็สิเอา เฟซเอาเบอร์ทางน้องให้เพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ติว่าสิเป็น FC บ่ว่าสิอยู่ประเทศลาวหรือว่าประเทศไทยเพิ่นก็คุย ได้แล้วก็ยินดีคุยเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้รับเอียงเนาะ
ทางเฮาก็พร้อมที่จะเป็นสะพานให้เนาะ
โดย
เป็นสถานะคือปัจจุบันนี่ก็คนคุยก็มีอยู่คือน้องคุณว่าเนาะแต่ว่า
แต่ว่ายังบ่เป็น
แต่ยังบ่เป็นคนพิเศษ
แม่น
ก็เป็นแค่แบบคนรู้จัก
แต่ยังบ่ทันมีคนพิเศษ
กันเนาะ เพิ่นก็ดี
ก็ถือว่ายังมีสิทธิ์อยู่ได้นี่เนาะบอกกันไป
ถือว่า FC เฮาหลายๆคนผู้ใดสนใจก็ทักมาหาเนาะก็ยังมีสิทธิ์จันเดินก็
มีสิทธิ์อยู่
พอจัดพอจองได้เดี๋ยวคนอื่นสิ ผู้ที่ใจเขานั่นเขาสิเอาไปก่อนเนาะ
อืม
จะเอา จะเอาเป็นข่อยสิจองน้องเป็นคนพิเศษจังซี่นะ
โอ้
ก็พาจับพาจอง
คือว่าน้องตะวันยังเปิดไฟเขียวอยู่ตอนนี้
โดย
เออยังเปิดไฟเขียวอยู่เนาะ
ตอนนี้ยัง เปิดไฟเขียวอยู่
โอ้ ถ้าเป็นเปิดไฟแดงได้ใช่ป่ะนี่
ถือว่า เบิดสิทธิ์เนาะ
สิ โอ้ มีไฟแดงไฟเขียวอีกเนาะ
อืม
โด
บ่าวคำไผ
ย
บ่อีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย บางทีอัน น้องตะวันเพิ่น ต้องการไวๆก็มีไหนเนาะเออ
โอ้
น้องเพิ่นก็
ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเด้
หนึ่งมาหนาสองมา
เลย
เออ
แล้วก็ขาดนั่นเสาหลักผู้ภาษาเนาะคือว่า
เออ
คือที่กัน เอาได้เว้ากันว่าให้นาก็มีบ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำเนาะอ้าย
โดย
เพิ่นก็
อยากได้ผู้มาพามาสร้างมาสาแหละเนาะ
โดย
แต่ว่าน้องเพิ่นก็เปิดคลิปมาหลายๆคลิปแล้วก็ยังบ่ทันมี ผู้พิเศษเนาะน้องเนาะ
โดย
คือว่าตามที่สังเกตเบิ่ง ตอนที่เราเปิดคลิปกับเปิดคลิปนี่ ผู้โทรมาหลิ้นมาคุยนี่ก็หลายกว่าบ่หรือน้องแบบใด
ก็ธรรมดา
โอ้ก็ธรรมดาเนาะ
โดย
ถือว่ามีผู้คุยผู้ร่มอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ โดย ถือว่าปัจจุบันนี้คนที่เข้าใจยังบ่ทันมี
โดย ยังบ่ทันมี
บ่ทันมีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือบ่าวคำไพว่าหั่นแหละ ยังเปิดไฟเขียว
เปิดไฟเขียว
คือเก่า ว่าจั่งใดบ่าวคำไพ โอเคบ่
เออ เนาะ เฮาก็รบกวนเวลาน้องมาพอสมควรเนี่ยเนาะ
โดย ก็ทางเฮาก็อยากขอขอบมุกขอบใจนำน้องเนาะ
ซั่นก็
ที่เสียสละเวลาให้เฮาถ่ายคลิปทำคลิปเนาะ ก็ขอให้น้องเอาให้มีความฮัก หรือว่า FC เฮาผู้ใดสนใจก็รีบจัด เข้าจัดเข้าจองเนาะ
ขอให้น้องมีสมหวัง
ขอให้น้องสมหวังในความฮักเด้อ ไวๆ เพราะว่า
อยาก
อ้ายก็เป็นกำลังใจให้
อยากได้ข่าวดี
อยากได้ยินข่าวดีง่ายๆ ในหมอๆ นี่แหละ
ถ้ามีข่าวดีบ่าวคำไพก็สิมานำบ่นี่
โดย
โอ้ มาแสดงความยินดี
มาแสดงความยินดีนำน้องเพิ่น
โอ้ โดย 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 โดยซะ นั่นแหละ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็เฮา ทางเฮาก็สิได้ขอลากลับบ้านเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ถือว่าสมมาพาควร
สมควรแล้วเนาะ
เลย เลย เลย
กล่าวว่าสบายดี
เจ้า สบายดี
สบายดีเนาะ
เนาะ เจ้า พี่น้องเนาะ ถือว่าการสัมภาษณ์ การโอ้ลมกับน้องตะวัน ก็คือได้ฮู้ได้ฟังได้ชมนำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ คือน้องเพิ่นได้เว้าสู่ฟัง ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นสาวโสดอยู่คือเก่าเนาะ ถือว่า FC ก็มีคุย ก็คุยแบบเรื่องแบบเคย แบบผ่านไปผ่านมานี่แหละเนาะ น้องเพิ่นว่าก็ยังบ่ทันมีผู้ที่จะจริงจังจริงใจ เพิ่นว่า ก็ส่วนหลายก็โทรมาถามเรื่องถามเคย โทรมาเพื่ออยากรู้จักกันซื่อๆ เนาะ ถ้า FC ท่านใดมีความสนใจอยากลมอยากคุยทางน้องตะวัน เพิ่นก็ทักมาได้ แล้วก็สิได้แจกเฟซน้องเพิ่นให้เนาะ ก็ประมาณนี้ ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่าวเสริฐตั้งแต่ต้นจนจบ ขออวยพรชัยให้ จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นบ่าวเสริฐขอกล่าวคำว่า สบายดี